สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมตัวแรงเหมือนเดิมครับ 7740 ครับ เสียมืดเหมือนเดิมครับ กับตัวแรงของเราครับ 7740 กับงาน หาง3ครับ CMT ครับ ใบมีดด้านหน้าก็ถอดออกแล้วครับ ก็ทำงาน หาง3ครับ CMT ครับ วันนี้ก็ไถ5 ไร่แล้วครับ แปลงที่2ครับ พอ เสียมืดก็ถือว่างานเยอะพอสมควรครับ ทำงานตอนประมาณ 17 นาฬิกาครับ ก็เสียมืดก็ถือว่างานเยอะพอสมควรครับ ขอไร่ละ400ครับ 7740 ครับตัวแรงของเราครับวันนี้ก็รับไปเลยครับ ไร่ละ400ก็ถือว่ารายได้ดีพอสมควรครับเสียมืดของเรา รถก็ออกมาได้ ไม่ถึงประมาณ ไม่ถึง 4-5 เดือนนี่แหละครับ ก็ถือว่างานเยอะพอสมควรครับ พอด้านหน้าจะขับเคลื่อนตลอดเลยครับ นี่แหละครับคืออุปสรรคการทำงานครับ ก็ต้นไม้ก็จะเยอะครับ วันนี้ก็เอาใจแฟนๆรถไถฟอร์ดครับ ที่ชอบรถใหญ่ๆครับกับตัวแรงของเราครับ 7740 ครับ จะรีบไถให้เสร็จครับเพราะว่าพายุใกล้จะเข้าแล้วครับ ก็จะไถหาง3แล้วก็หาง7แล้วก็ปลูกอ้อยต่อเลยครับ งานเสียมืดก็ถือว่าวันนี้ก็กินหมูแล้วครับ10 กว่าไร่ครับ ไร่ละ400ก็ประมาณ รายได้ก็ประมาณ 4-5 พันนี่แหละครับ13 ไร่นี่แหละครับ ถือว่างานเยอะพอสมควรครับเสียมืด หาง CMT ก็ถือว่าเข้าลึกพอสมควรนะครับ ดูดิครับดินก็จะละเอียดมากครับก็ถือว่า ไถดีพอสมควรครับ พรุ่งนี้ผมก็ว่าจะลงหินครับแต่พายุมาก็ถือว่าจบเลยครับ ก็จะลงหินไม่ได้เลยครับ สำหรับอาชีพรถไถก็ถือว่ามีรายได้ เข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่างานรับจ้างก็จะเริ่มมีกันเยอะแล้วครับ ถ้าหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็จะเริ่มเตรียมดินปลูกอ้อยกันเยอะครับ ใหญ่มากๆนะครับสำหรับ 7740 ครับ วันนี้ก็ไม่ต้องบรรยายเยอะครับดูความมันอย่างเดียว สำหรับ 7740 ตัวแรงของเราครับ ถ้ามาอยู่ใกล้ๆนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใหญ่มากๆครับ คันนี้ครับ นี่แหละครับคือผานราคา 17,000 ครับ ผมว่าพอซื้อมากครับ เป็นผานมือสองของเสียมืดนะครับ พายุก็เริ่มมาแล้วครับ วันนี้เสียมืดก็กินหมูแล้วครับ ตรงไหนที่ไถไม่ถูกก็ถอยมาเก็บครับ เพราะว่าต้องเน้นผลงานไว้ก่อนครับ เพราะว่าสำหรับรถไถ เปิดตัวใหม่ๆอย่างนี้นะครับต้องเน้นฝีมืออย่างเดียวครับ งานก็จะเป็นของเราตลอดปีแล้วครับ ถ้า ไถรับจ้างแล้วก็มีงานให้เราตลอดแล้วครับ นี่แหละครับข้อเสียของบ้านผมครับก็มีหินใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ สำหรับข้อเสียบ้านผมนะครับ พอเวลารถไถไปโดนเนี่ย ผานจะสีกมาหลายใบแล้วครับ หลายคันแล้วครับ ทำงานตอนค่ำครับ5 ไร่ก็ไถประมาณ2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงนี่น่าจะจบเลยครับ เพราะว่าเสี่ยมืดไถมานี่ก็ชั่วโมง นิดๆแล้วครับ 5 ไร่ก็พอดี2 ชั่วโมงแล้วครับจบเลย ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ